โทรศัพท์มือถือได้กลายเป็นสิ่งสำคัญของคนในยุคปัจจุบันไปแล้ว ใช้ติดต่อสื่อสาร รับข้อมูลข่าวสาร ดูหนัง ฟังเพลง ถ่ายรูปด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียว แต่ถ้าหากใช้มือถือแบบเกินพอดี ก็อาจนำความเจ็บป่วยต่างๆตามมาได้เช่นกัน แล้วโรคยอดฮิตของคนติดมือถือจะมีโรคอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยครับ โรคนิ้วล็อก เกิดจากการใช้งานโทรศัพท์มือถือ โดยใช้นิ้วกด จิ้ม สไลด์หน้าจอ ท่าเดิมๆ ซ้ำๆ นานๆ อาการในระยะแรกจะปวดบริเวณโคนนิ้วมือ กำมือไม่ถนัด หรือกำได้ไม่เต็มที่ สามารถเป็นนิ้วเดียวหรือหลายนิ้วพร้อมกัน แก้ได้โดยยืดกล้ามเนื้อแขน โดยยกมือขึ้นระดับไหล่ ใช้ข้อมือข้างหนึ่งดันข้อมือให้กระดกขึ้นและลง ค้างไว้ สิบ วินาที เซตละ หกถึงสิบ ครั้ง หรือฝึกกำและแบมือเพื่อบริหารมือและนิ้วมือได้เช่นกัน ตาแห้ง เกิดจากการเพ่งสายตาจ้องหน้าจอเล็กๆ ที่มีแสงจ้านานเกินไป ส่งผลให้ตาแห้งได้ง่าย หากปล่อยไว้ไม่ดูแลอาจส่งผลให้กระจกตาถลอกเป็นแผล ทำให้เกิดการติดเชื้อได้ง่าย จึงควรปรับพฤติกรรมการใช้สายตาให้เหมาะสม สำหรับคนที่มีความจำเป็นต้องทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือมือถือนานๆ ควรพักสายตาทุกๆ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง โดยในแต่ละครั้งให้พักประมาณ ห้า นาที โดยการหลับตาหรือมองไปที่ไกลๆ เป็นการผ่อนคลายสายตา ปวดเมื่อยคอบ่าไหล่ เกิดจากการก้มหน้าดูมือถือนานๆ ซึ่งจะทำให้น้ำหนักของศีรษะกดลงบริเวณคอ กล้ามเนื้อเกิดอาการเกร็งตัว ทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยตามบริเวณต้นคอ บ่า และไหล่ทั้งสองข้าง ซึ่งหากมีอาการปวดต้นคออย่างรุนแรง อาจเกิดจากหมอนรองกระดูกต้นคอเคลื่อนออกมากดทับเส้นประสาท ทำให้เกิดอาการบวมและอักเสบของเส้นประสาทได้ โดยจะมีอาการปวดคอร้าวลงแขน ในบางรายจะมีอาการชาและอ่อนแรงในข้างที่เส้นประสาทไปกดทับ ดังนั้นจึงควรปรับเปลี่ยนท่าทางการใช้ชีวิตประจำวัน เปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆ และหลีกเลี่ยงการก้มคอใช้โทรศัพท์มือถือนานๆ อาการก็จะทุเลาลงได้ครับ โทรศัพท์มือถืออาจจะมีประโยชน์มากก็จริง แต่การทำอะไรที่มากเกินไป ก็อาจเกิดผลเสียต่อสุขภาพได้นะครับ และหากใครที่มีอาการผิดปกติตามที่ว่ามาข้างต้นแล้ว ก็อย่านิ่งนอนใจนะครับ ควรมาพบแพทย์เพื่อรับคำแนะนำในการรักษาอย่างถูกวิธี ก็มีโอกาสหายเป็นปกติได้ครับ ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน ความห่วงใยมีให้เสมอ โรงพยาบาลธนบุรี
ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลดูแลสุขภาพดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Thonburi Hospital Channel นะคะ